เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ ASMO นะครับ ปี 2015 ระดับชั้นม.3 ข้อที่ 17 ช่วยกันอ่านโจทย์ได้ไหมครับ อ่านว่าไงครับ อ่านออกเสียงดังๆเลยลูก
In the diagram below, A, B, C, D, E, F, and G are plotted along the circle with center O, and line AB is the diameter of the circle. Given that alpha is
Is equal to 20 degrees.
Beta is equal to 15 degrees. Find gamma.
โจทย์แปลว่าอะไรครับ บอกว่าในรูปภาพหรือไดอะแกรมที่โชว์ด้านล่างเนี่ย มีจุดนะครับ A B C D E F and G เนี่ย เป็นจุดที่อยู่บนส่วนของวงกลมนะครับนะฮะ โดยมีจุด O เป็นจุดศูนย์กลางนะ แล้วก็มีเส้นตรง AB เนี่ยเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม จากโจทย์นี้ให้มาคือมุมอัลฟาเนี่ยเท่ากับ 20 องศา มุมเบต้าเท่ากับ 15 องศา แล้วก็มุมแกมมาเป็นมุมที่ให้เราหานะครับ ข้อนี้เราจะมีวิธีการหายังไงลูก ข้อนี้เราใช้เรื่องคุณสมบัติของวงกลมนะครับ หรือทฤษฎีบทที่เกี่ยวกับวงกลม ก็มาดูทฤษฎีบทแรกที่เราต้องใช้ในการแก้ปัญหาข้อนี้นะครับ ก็คือเรื่องมุมนะครับ มุมที่อยู่บน มุมที่อยู่บนวงกลมเนี่ย มุมที่อยู่บนเส้นรอบวงกลมเนี่ย ถ้ารองรับด้วยส่วนโค้งเท่ากันนะครับ เนี่ย สมมติว่าส่วนโค้งนี้ นี่คือส่วนโค้ง BF รองรับด้วยส่วนโค้งเท่ากันเนี่ย ไม่ว่ามุมตรงนี้จะอยู่จุดไหนของวงกลมแล้วก็จะเท่า อยู่จุดไหนบนเส้นนะครับ ของวงกลมก็จะเท่ากัน สมมติดูนะครับ เราย้ายมุมมาอยู่นี้ โดยมีมุมส่วนโค้ง BF รองรับ มุมตรงนี้ก็จะเท่ากับมุมแกมมาเหมือนเดิมใช่ไหมครับ เอามาดูที่ส่วนโค้ง AD บ้าง ส่วนโค้ง AD ก็ตรงนี้นะครับ มุมที่รองรับส่วนโค้ง AD ก็คือมุมอัลฟา ถ้าเราย้ายนะครับ ย้ายมุมอัลฟาไปอยู่ที่ตรงนี้นะครับ มุมอัลฟาตรงนี้ก็จะเป็นมุมอัลฟาเท่าเดิมเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันรองรับด้วยส่วนโค้งที่มันเท่ากันก็คือส่วนโค้ง AD สังเกตว่าตอนนี้มุมอัลฟาเบต้าแล้วแกมมามาติดกันแล้ว พอมาติดกันนี้เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นลูก
เท่ากับ10องศา
ก็คือว่ามันก็จะเกิดสามเหลี่ยมรูปใหม่ ก็คือสามเหลี่ยมรูป รูปนี้นะครับซึ่งรองรับด้วย คอร์ดที่เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับก็คือเส้นนี้ นะฮะ ซึ่งมุมที่รองรับด้วย เส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมเนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับ90องศา เพราะนั้นเราเลยรู้แล้วว่าไอ้มุม อัลฟาบวกมุม เบต้าแล้วบวกมุมแกมมาเนี่ยมันต้องเท่ากับ90องศานะครับเพราะนั้นเราโจทย์เราให้อะไรมุมอะไรมาครับ มุมอัลฟาเท่ากับ20นะ มุมเบต้าเท่ากับ
15
15เพราะนั้นเราก็จะหามุมแกมมาได้นะครับโดยที่มุมแกมมา ก็จะเท่ากับ90ลบ20กับลบ15คือเท่ากับ90ลบ35ใช่ไหมครับ เพราะนั้นมุมแกมมาเท่ากับเท่าไหร่ครับช่วยลบให้หน่อย
55
90ลบไป30เหลือ60ลบอีก5เหลือ55เพราะนั้นมุมแกมมาเท่ากับ55องศาก็จะเป็น คำตอบครับ ข้อนี้ตอบ มุม แกมมานะครับเท่ากับ55โดยใช้ หลักการเรื่องคุณสมบัติของวงกลมนะครับ2เรื่องก็คือเรื่อง ส่วน มุมบน มุมในวงกลมนะครับถ้ารองรับด้วยส่วนโค้งเท่ากันและย่อมเท่ามุมขนาดมุมย่อมเท่ากัน และอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่อง มุมในวงกลมที่รองรับด้วยเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยก็จะมีขนาดมุมเท่ากับ90องศา เราใช้ความรู้เรื่องคุณสมบัติของกลม2ข้อนี้ก็จะสามารถแก้ปัญหาข้อนี้ได้โอเคนะครับ จบครับ